ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย ยาสตรีตาหนทศพรโอสถ สำหรับบำรุงโลหิต แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
คุณผู้ชมครับเรื่องของสุขภาพและสุขเพศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะดูแลพัฒนาได้นะครับรายการชูรักชูรสก็ขอเป็นหนึ่งช่องทางกันแล้วกันเนาะที่จะมอบข้อมูลดีๆให้พวกเราทุกคนครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอคนเก่งสุดหล่อของเรามานั่งประจำรายการแล้วต้องขอต้อนรับนายแพทย์กวิรัช ตันติวงษ์เข้าสู่รายการด้วยคุณหมอสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เริ่มกันที่คำถามแรกของคุณผู้ชมทางบ้านกันก่อนเลยค่ะ เป็นสายโทรศัพท์นะคะ
คือพอดีหลานชายค่ะอายุสามขวบอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปลายปลายและเพศไม่เปิดอะค่ะดิฉันก็ไม่ค่อยสบายใจเลยอยากจะเรียนถามคุณหมอว่าเออจะเปิดเองไหมคะแล้วหรือว่าถ้ายังไงควรจะแนะนำให้ทำยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้หลานชายปัสสาวะได้ดีไหมครับ
ก็ดีค่ะปัสสาวะเองได้ดีค่ะไม่ขัดค่ะดิฉันเคยพยายามอาบน้ำให้แล้วก็จะปลิ้นให้จะล้างทำความสะอาดเขาก็บ่นเจ็บอะค่ะ
อ๋อครับแสดงว่าตรงตรงหนังหุ้มปลายเนี่ยเขายังไม่ได้ยืดขยายออกมานะ
โอ้โฮ ค่ะ
ครับ
ครับซึ่งไม่ต้องใจร้อนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ายังไม่มีปัญหาอักเสบติดเชื้อนะครับแล้วน้องเขาไม่ได้เป็นเรื่องของหมักหมมหรือว่ามีแผลอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ประมาณสัก หกเจ็ด ขวบเนี่ยมันจะค่อยๆรูดลงเองได้ด้วยตนเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เวลาที่เขาอาบน้ำอาบท่า ถ้าในช่วงอายุ สาม ขวบแล้วผู้ปกครองเป็นกังวลมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะคุยกันถึงเรื่องการขลิบนะครับ
อื
แต่ว่าการขลิบในเด็กอายุ
ม
สาม ขวบเนี่ยก็จะต้องดมยาสลบ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบเช้ามาแล้วก็บ่ายๆก็กลับบ้านอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
นั้นนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นกว่านี้ อาจจะให้น้องเขาตัดสินใจเลือกเอง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ว่าเขาอยากจะมี อวัยวะร่างกายเนี่ยเป็นรูปแบบไหนคุยกันรู้เรื่องแล้ว
แบบไหน ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะฉีดยาชานะครับเฉพาะที่แล้วทำให้อย่างนั้นจะง่ายกว่า
ค่ะ อืม
ตอนนี้ระหว่างเอ่อให้รอถึงเจ็ดขวบเนี่ยเอ่อผู้ผู้ปกครองควรจะช่วยช่วยทำอะไรได้บ้างไหมคะ
อาบน้ำตามปกติครับ อาบน้ำตามปกติครับ
ค่ะ
แล้วไม่ต้องพยายามไปรูดลงจนเขาเจ็บ
โอ้
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดมันจะเกิดความรู้สึก
ค่ะ ไม่ดี
ไม่ดีกับเขา
ค่ะค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณบุ๋มมากค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณบุ๋มครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อเลยดีกว่านะครับคำถามต่อไปส่งเข้ามาทางอีเมลนะครับ ผมอายุสามสิบเอ็ดปีครับมีคำถามเกี่ยวกับอวัยวะเพศดังนี้ ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาผมมีอาการปัสสาวะไม่สุดครับเกิดจากอะไรครับเกี่ยวกับลักษณะที่โค้งลงของอวัยวะเพศหรือเปล่า
โค้งลงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับ
ค่ะ
มักจะร่วมกับปัญหาอวัยวะเพศ เล็กกว่าปกติ
อืม
นะครับแต่นี้ถ้าฟังปัญหานี้ดูเนี่ยน่าจะเกิดปัญหาขึ้นเมื่อไม่นานนี้
อ๋อค่ะ
ภาวะที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าอวัยวะเพศคดงอ ส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ทราบสาเหตุ แต่ถ้าซักประวัติไปดีๆ อาจจะมีอาการบาดเจ็บ
อืม
นะครับในขณะมีเพศสัมพันธ์ในตำรานะครับก็
อ๋อ
ค่ะ
คือบอกเลยว่า มักจะเกิดจากการที่คุณผู้ชายอยู่ข้างล่าง แล้วคุณผู้หญิงอยู่ด้านบน
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอจังหวะตกกระทบ
ค่ะ
อืม
นะครับ มันไม่ตรงร่อง
อืม
นะครับ ก็เลยไปกระแทกเข้ากับบริเวณแก้มก้นของคุณผู้หญิง
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ
อวัยวะเพศก็เกิดการหัก
โอ
เปาะนะครับ
้
มักจะมีเสียงดังโป๊ะ
โอ้โหดังอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันคือกล้ามเนื้อฉีกหรือเอ็นหรืออะไร
มันเป็นลักษณะเนื้อเยื่อห่อหุ้มนะครับซึ่งอยู่ภายใน
อืมครับ
ค่ะ
นะครับ ตัวเนื้อเยื่อชิ้นนี้ให้ความแข็งเทียบเท่ากระดูก
โอ้เหรอครับ
นะครับทีนี้พอพอเนื้อเยื่อตัวนี้มันฉีกขาด
อืม
เมื่อฉีกขาดเลือดก็ออก เลือดก็ออกแล้วมันก็คั่งอยู่ข้างใน
ค่ะ
แล้วก็กลาย
ค่ะ
อืม
เป็นการเกิดแผลเป็น ปัจจุบันนะครับ การรักษาเนี่ยเราจะรักษาแบบการให้ยารับประทานนะครับ
ค่ะ
ในช่วงแรกก่อนประมาณสักหกเดือน
ครับ
ค่ะ
นะครับ ยาที่ใช้เนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็เป็นยาแก้ปวดนะครับเพราะว่าในช่วงแรกจะมีอาการเจ็บปวดเวลาที่แข็งตัวและสอดใส่
ครับผม อืม อืม
ค่ะ
อันที่สองก็จะเป็นยาที่ใช้ลดการเกิดแผลเป็น
ครับ
นะครับ แต่ต้องเรียนก่อนว่ายาทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ได้ทำให้การคดโค้งเนี่ยมันหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าพ้นหกเดือนไปแล้ว การคดโค้งอันเนี้ยมันยังคงมีมากอยู่ก็ต้องไปรักษา ถามว่าทำไมถึงไม่รีบร้อนผ่าตัดนะครับ เพราะว่าการรักษากลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่ลงเอยด้วยการผ่าตัด
ค่ะ
ไม่รีบผ่าตัดในช่วงแรกเพราะว่าในช่วงหกเดือนจนถึงหนึ่งปีแรกเนี่ยการคดงอหรือการดึงรั้งของพังผืดอันนี้
ครับ
มันยังดำเนินไปเรื่อยๆ
โอ้ก็คือจะโค้งมากกว่าเดิมอีกไปเรื่อยๆ
นะครับ อาจจะโค้งมากกว่าเดิมสุดท้ายถ้ากลไกอันนี้มันยังดำเนินต่อ
ค่ะ ค่ะ
ที่ดัดตรงไว้ก็
จะ
กลับ
โค้งได้
งอ
มาโค้งอีกครับ
อีก กลายเป็นว่าต้องผ่าตัดมากกว่า
สองรอบ
รอบที่สองครับ
หนึ่งครั้งอีกค่ะ
ทีนี้เทคนิคในการผ่าตัดเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่ว่าถ้าโค้งน้อยๆนะครับเราก็อาจจะ
ครับ
ดึงรั้ง
อีกฝั่ง
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่ง
ก็ทำให้มันสั้นลง
ก็กลายเป็นทำให้สั้นลงหดลงไปแค่ไหน
เยอะ
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ประมาณ
ไหมครับคุณหมอ
หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรทีนี้ถ้าเกิดไม่ทำวิธีนี้นะครับแล้วก็อาการคดงอเป็นมากจะแก้ยังไง
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ต้องเอ่อหนึ่งอาจจะไปเลาะเอาตัวพังผืดนั้นออก
อืม
นะครับแล้วหาแผ่นอะไรมาปิดแทนปัจจุบันที่ที่ทำผ่าตัดเองอยู่เนี่ยจะใช้แผ่นของเส้นเลือดดำ
ค่ะ
ครับ
ของเจ้าตัวเอง
อ๋อ
อืม
นะครับก็ไปเลาะเส้นเลือดดำมาบางส่วนแล้วก็มา
ค่ะ
เย็บปิดลงไปตรงรูที่เราตัดออก
อืม
ครับ
ตรงนั้นการรักษาแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้มันเหยียดตรงขึ้น
ค่ะ
ไม่เล็กลงใช่ไหมครับคุณหมอ
นะครับ ไม่ให้สั้นลงนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้การแข็งตัวมันยังคงอยู่ได้ดีถ้าไม่ได้ดีก็อาจจะต้องเอายาเสริมเข้าไป
ค่ะ
อืม
ผู้ชมท่านนี้เนี่ยมีปัญหาว่าปัสสาวะไม่สุดด้วยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
พังผืดนี่อาจจะเกิดขึ้น ในท่อปัสสาวะด้วยได้ไหม
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องไปการต้องมีการตรวจดูถ้ามันเป็นพังผืดอยู่ภายในท่อปัสสาวะด้วยนะครับทำให้ปัสสาวะไม่สุดแล้วก็ปัสสาวะบ่อยขึ้น
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องมาแก้ไขเพราะไม่อย่างนั้น
ค่ะ
นานๆเข้าเนี่ย ตัวกระเพาะปัสสาวะเองตัวไต
ครับ
ค่ะ
เองอาจจะมีปัญหา
สุดท้ายค่ะเป็นคำถามที่ถามเข้ามาทาง Facebook ค่ะคุณหมอ อยากรู้ว่าถ้าไปฉีดอวัยวะเพศแล้วหัวอวัยวะเพศไม่เปิดออก จะขลิบหนังได้หรือเปล่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ค่ะ โดยเพื่อนของเขาเนี่ยนะคะ ก็ฉีดมาสองปีแล้วไม่เน่าไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
ครับ
อืม
ช่วงแรกๆอาจจะไม่เน่า
อืม
ค่ะ
แต่วันหนึ่งมันเน่านะครับก็จะ
ทุกรายไหมคะ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขึ้นอยู่กับว่าสารที่เขาฉีดไปนั้นน่ะมันเซาะลงไปตรงไหน
ครับ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเซาะลงไปตรงตำแหน่งที่มีการเสียดสีมากๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับ วัสดุอันนั้นเนี่ยเมื่อมันแข็งขึ้นมันก็จะเป็นเหมือนเขียงที่บดไอ้ผิวหนังของเรา
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็ทำให้เกิดแผลอยู่ภายใน แล้วก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบนะครับติดเชื้อตามมา
อือหือ ค่ะ ค่ะ
คำถามนี้ก็ดีมากก็คือว่าฉีดมาแล้ว
ค่ะ
ตัดสินใจได้แล้วว่าอยากจะเอามันออก เวลาถ่ายปัสสาวะเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีน้ำปัสสาวะบางส่วนที่เข้าไปขังอยู่นะครับ
อืม
ตรงซอกระหว่างหนังหุ้มกับตัวส่วนหัวของอวัยวะเพศ
ครับ
ค่ะ
มันตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสะสมเชื้อโรค
อืม
นะครับก็เอาออกดีกว่า ถามว่าทำในลักษณะของการขลิบได้ไหม ขึ้นอยู่กับว่าเนื้อเยื่อที่มันถูกไอสารน้ำมันพวกนี้
ครับ
มันเซาะเข้าไปเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปไม่มากนะครับทำลักษณะเดียวกับการขลิบได้ พอที่จะดึงหนังจากส่วนโคนของอวัยวะเพศเนี่ยเข้ามาเย็บติดกับบริเวณส่วนหัวของอวัยวะเพศได้
อืม ครับ อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเกือบจะทั้งลำเลยหรือแม้แต่ทั้งลำรวมไปจนถึงตัวฐานของอวัยวะเพศเองมันถูกน้ำมันเหล่านี้เซาะไปแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ขลิบแค่นี้ก็ไม่พอ
โอ
อ๋อเหรอฮะแล้วต้องทำ
นะครับ
้
ไงครับ
ก็
ต้องปลอกเปลือกกล้วยเลยนะครับ
โอ้โหปอกเอาหมดเลยครับ
เลย
โอ้โ
นะครับ
ครับ
ฮ
จะไม่เหลือหนังหุ้มเลย
ไม่เหลือหนังหุ้มมันจะแห้ง
ใช่
อืม
ผากครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่สามารถจะมีชีวิตรอดได้
ไม่ได้เลยนะฮะ
โอ้โฮ
นะครับ ก็ต้องหาสิ่งมาห่อหุ้มเอาเอาถุงอัณฑะนะครับผิวหนังของถุงอัณฑะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
โยกย้ายขึ้นมาแล้วหุ้มให้นะครับ
โอ้โฮ
อืม
มันก็คงไม่เหมือน
อืม
ไม่สวยงามฮะ
ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะทำให้ท่านสามารถจะใช้งานอวัยวะเพศของท่านต่อไปได้
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าโอ้โห มันเนื้อเยื่อมันเสียหายเยอะมาก
ฮะ
เราก็ต้องไปไถเอาผิวหนังส่วนอื่นๆนะครับมา
สุดอื่นมาด้วย
โอ้โฮ
ห่อหุ้มและเย็บปิด ค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่สถานพยาบาลที่ไปรับการรักษานะครับก็มีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
แพง
ค่ะ
ครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเรานะครับที่มาช่วยเคลียร์ทุกปัญหาในวันนี้ขอบคุณคุณหมอกวิรัช ตันติวงษ์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และสำหรับคุณผู้ชมของเรานะคะ ที่เป็นเจ้าของคำถามและได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้ค่ะ จะได้รับนิตยสาร Health Today ค่ะ นิตยสารเพื่อสุขภาพเต็มร้อยไปอ่านถึงที่บ้านเลยค่ะ
ก่อนจากลากันนะครับคืนนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง ด้วยนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ร่วมชูรักชูรสกัน
และขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆนะคะ จากร้าน Deep or Shallow ค่ะ รองเท้าจากร้านมาดามฟามิงโกนะคะ แล้วก็เครื่องประดับสวยๆจาก Apple House ด้วยค่ะ
วันนี้ภูมิโน้ตรวมไปถึงทีมงานลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ได้พฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืน ยี่สิบนาทีทางช่อง สาม ครับ
ค่ะ คืนนี้ลาไปแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ไหนจ้า
กลเม็ดหรือว่าเคล็ดลับในการที่จะแบบเสริมสร้างเสน่ห์ให้เป็นตัวของตัวเองนะครับผมผมว่าง่ายมากๆเลย เราก็ขุดความเป็นตัวของตัวเองมาครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มหรือว่าจะเป็นการแต่งตัวอะไรต่างๆเนี่ยทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นตัวของตัวเองผมว่าอันเนี้ยดีที่สุดเพราะว่าถึงคุณไปแต่งตามคนอื่นเนี่ยยังไงมันก็เป็นไปได้ไม่นานหรอกเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วล่ะครับ